นี่ครับหลังหนาจมเลยมันขึ้นกระถือหลังนี่ครับผมนี่
อืม
ปลาดุกนะ จมก้อซอเลยกลมก้อซอเลยนี่นี่นี่
อืม
ข้างเธอเลยบ้านพี่น้องเอ้ยคุณอุ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเขา อุ้ย สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีซี่และครับพี่น้องสู่คนพี่น้องในวันที่เราตั้งเตียเพียงน้องเอาเตียวเลยครับ คือมาแปลกๆเนาะตีคือเป็นป่าแจงๆเหมือนตี <laughs> เหมือนว่าไปงานพี่น้องครับผมหยุดดำหน้าครับผมพี่น้องมือนี่เมื่อยแอ่แร่ครับผม ขึ้นจากหน้าหน้าพี่น้อง ดำหนึ่ง เรื่องดำหน้าทั้งโลกาพี่น้องเอ้ยเมื่อยครับ เลยที่ว่ามาใส่เบ็ดครับพี่น้อง บุยูเศร้าเก่าหรอครับ ได้เวลาได้โอกาสดีๆครับพี่น้องครับผมนานที่ปีหนจะได้หยุดครับผมพี่น้อง บ่มีโอกาสบ่ค่อยมีโอกาสได้พี่น้องใส่เบ็ดยามนี่ ยามช่วงแรกพี่น้องเนาะ ตะเวนตกดินไปแล้วล่ะแต่วันท่านนี้ท่านนี้มืด ว่ามาใส่เบ็ดคือวางนี่ครับเงี้ยหัวเข้าใส่เงี้ยหัวด้วยพี่น้องเด้อ ครับ ลองเบิ่ง
หวกดำดีเนาะมื้อนี้
อืมหน้าทงมันเสียมครับพี่น้องทงบานไก่ครับเข้าทงมันเสียมเบ็ดชุดนี่ครับผมสายสั่นครับผม ครับเบ็ดเฮาเบอร์สิบเจ็ดครับผมพี่น้องสายสั่น
งาม
งามยังวะอยู่ไปลุยเลยพี่น้องครับผมเศร้าเมื่อยเลย สักพักหนึ่งว่ะ เมื่อยไอ้แหล่ยังวะ ลุยเลยครับผม พูดละมองใต้ไม้เฮาพูดพูดละ มาคุมพูดละ
บ่เป็นตาไก่พุ่นโล
อ่า นี่กาพี่น้องงามงามครับผมพี่น้องกา
โอ้
อืม
หกขา
อืมนี่ไอ้แหล่ยัง
ข้านี่เพิ่นดำเอาจ้ะอันนี้ก็ต้องสูบ
แม่ครับ สูบน้ำใส่ครับพี่น้องครับผม อืม
มันบ่มีน้ำ
อืมถ้าฝนธรรมชาติบ่มีหรอกครับพี่น้อง ได้น้ำจากไก่บาดาลนี่ละสูบใส่ นี่ครับบรรยากาศช่วงนี้แรกครับพี่น้องครับผมหายากครับผมพี่น้องผมไม่ค่อยได้อยู่ เมื่อยก็เลยโอ้ยหยุดดำหน้าครับผม
อันนี้ไว้ดำมืออื่นเนาะนี่เนาะ
แม่นครับผมมือนี้ไปดำมืออื่นที่สูบน้ำใส่
มันไถไป อันนี้ดำมือนี่
มือดำมือนี้ครับผมผลงานมือนี้ครับ <laughs>
ให้บอกนี่
แอบครับที่ว่าเมื่อยไอ้แหล่พี่น้องเอ้ยดำหน้านี่เมื่อยครับ
หน้าดำมันกะได้ผลดีกว่าหน้าบานเนาะ
แม่นครับ มันดีหยางบ่ค่อยเกิดครับพี่น้อง
แต่ว่าบ่ค่อยมีผู้ดำดอกมีแต่ผู้หวาน <laughs> เมื่อย
<laughs> นี่หน้าพันข้างๆนี่เพิ่นบ่ดำหมดเลยครับพี่น้อง ต้องหอนไม้แล้วครับ หอนไม้แล้ว หัวเข้า ตัวงามเลยพี่น้องผมเอาเกลือห้วยด้วยพี่น้องเด้อเกลือแกงเขาเนี่ยครับผม ยังจับง่ายครับผมมันจะมือมืน ที่เด็ด นี่แหละเงี้ยสุดยอดเลยครับผมเงี้ยนี่ คักคือกันครับผมเงี้ยหวกนี่ เมืองเท่าที่ทางเด้อหลวงมาขอปูขอปลาไปกินเด้อมาใส่เป็ดใส่ขอ มันมันมัน อ้าวขอคนนี่ละ
ตั้งแต่ได้เบ็ดใหม่นี่
มันเป็นมันดิ
มันเป็นมัน <laughs>
อืมนี่คนมักครับพี่น้อง คนมักเบ็ด นี่ที่แหละคนมัก เรียบร้อยครับพี่น้องนั่งแรกครับ หลังสองไปจุ่มไกลๆกันนี่ฮะ ไกลดอก อยู่ที่แถวนี้ป่า เป้าหมายเฮาปลาดุกเด้อพี่น้องเด้อ เป้าหมายปลาดุกครับผม พอได้ลาบกินดำหน้าพี่น้องปลาดุก นี่ครับพี่น้องหาอยากหากินเนาะพี่น้องเนาะ ยังบ่ได้ซื้อเพิ่น
ซื้อแต่แนวเฮ็ดบ่ได้เนาะ
แมนซื้อแต่น้ำปูน้ำปลาไปซะละ ยังเฮ็ดบ่ได้ นี่ฟังนี่ก็ใส่น้ำนี่ฟังมึงกันนะฟังนี่ คือบ่ ไปตรงนี้ จุ่มนี่โดดเนาะ เอานี่ละลองมือ อุ้ยเสียงปลาบอนพี่น้อง คัด นี่ นี่ครับผมดินดีดีครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง
หัวขาวเนาะ
เดี๋ยวขออนุญาตใส่เบ็ดครับพี่น้องเด้อนี่ครับไม้เฮ้าสิไปนี่ละ เดี๋ยวจะมาดุนมายานกันพี่น้องสิพายามในมือนี่ครับผม
ไปตรงไปนี่บ่
แม่นี่ละไปตรงไปนี่ละฝากใส่กันครับ
หน้าเขาว่าเห็นดำ
ใส่คือเก่าหมองหน้าท่านดำก็ได้ อยู่มัดละมังปลา
รอบก่อนก็มาอยู่นี่ละ
แมน นี่ละที่เด็ดครับพี่น้องที่เด็ด <laughs> เอ้ย บรรยากาศดีดีครับพี่น้องครับผม ตอนแรก ใส่เบ็ดโอ้เขาก็บรรยากาศแน่พี่น้องนี่แหละบรรยากาศแน่นี่มาคัก นี่หัวเขาเดไปเลยพี่น้องเด้อ เดไปเลย
ใจให้หน้า
ดีไปไกลๆก็ได้เพราะว่ามันดินครับพี่น้องบ่คือบ่คือเงี้ยขี้เดียนนี่พี่น้อง เงี้ยขี้เดียนนี่ต้องเน้นขางกันแท้ครับผม คนละสูตร <laughs>
เสียงเขียดหอก ก็บ่เปิดไฟเห็นหงบ่ เออ
ผมพี่น้องหลังสุดท้ายแล้ว เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยอู้เหงื่อแตกเหงื่อเตียนโอ้นอนครับพี่น้อง เอ้าคัก
เดี๋ยวคน
เปียกหมด เรียบร้อยครับพี่น้อง ล่อหมานอย่างเดียวครับผม <laughs> เดี๋ยวจะพามายามครับพี่น้องครับผม
อีกชั่วโมง
มัน อืมประมาณชั่วโมงนึงละจะพามายามเบิ้ง ไป พักก่อนครับผมพี่น้องพามายามเม็ดครับผมถิ่มไปประมาณชั่วโมงนึงพี่น้องเนาะมากับสายฝนโปรยปลายนี่ครับ <laughs> ฝนตกลิ้นครับพี่น้องไปดูครับพี่น้องสมานบ่
ถ้าฝนซา
อืม มามัน ร้อนเฉยพี่น้องเอ้ย
ร้อน
เอาเงี้ยไปกินซ้ำ ถึงมั้งครับ ต้องเกี่ยวคอเขาอุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 
โดน
อื้อหือ
โดนครับโดนแล้วปลาดุกปลาดุกอุ้ย
เห็นหนวดบ่
ดุกไงพูดนะ
โอ้โห
มั่ว ข้างเธอเลยบ้านพี่น้องเอ้ยพูดนะอุ้ยเดี๋ยวนะ เออ เดี๋ยวเขา อุ้ย เดี๋ยวพี่น้องนี่
อืม
ตัวงามเลยพี่น้องเอ้ยไปดูคุณนะ เลยมัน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 
แต้มแรกเนาะ
อืม ใส่เบ็ดมันตกลิ้นนี่อุ้ยคักเลยพี่น้อง นี่พูดนะ เต็มมือหยาเลย <laughs> ดีใจดิพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ในปลาดุกเป็นลาบนะครับ นี่
แต้มแรกแหกมาน
แต้มเด็กแหกมาหนึ่งว่ะ เอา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  บ้า
<laughs> ฝนก็เริ่มมีลิ้นมาอีก
อืม
บ่เคยได้ยาม
อุ้ยฝ่าห่วงฝ่าห่วง
ฟ้าวยามแท้ๆ
อืมฝ่าครับฝ่าครับ นี่เรียบร้อยครับผม อืม
ใส่หม้องเก่าติหม้องหมาน
แม น ไม่มองเก้านี่ละ <laughs> มองมันหมานี่ละ นั่นนี่เลย ว่าหลอน อืม นี่จะโดนครับผมโอ้
อืม
ตายเนาะมันเนาะ แข็งเกเร อืม ตายเขาคือเก้าคือเนาะสองตัวละครับ โอ้หมันเว้ย
มาแล้วมาแล้ว
หมันแล้ว เสียจังหมด อืม เอออุ้ย เห็นยังไงคุณมือสาวครับผม หลังนี่เป็นสีนอกมันเนาะ ขึ้นเครื่องอยู่ป่ะ
อ้าว
นี่เหรอ ไหนอ่ะ
อืมมีปลาบ่
โอ้ยหลุดแล้วครับผมโอ้ย
โอ้ ย
เบ็ดกว่ามือ โอ้
เสียดายเด้
อืม บ่อยู่บ่เห็นหนาเนี่ยครับบ่เนาะ <laughs> เดี๋ยวนี้ไปพี่น้องลุ้นมื้อเช้าครับผม
มันกินไหมเลยติ
แมน อ่า
มันมาอีกแล้วบ่
เฮ้ย เฮ้ย นี่เป็นกลุ่มหลังนี่
ฮะ
อืม
อื้อหือ
เพลงไหนอ่ะ เอาอยู่วะ เนี่ย
อยู่
โอ้
งู
ย นี่
งูกินปลา
อืม ตายพี่น้องปลาดุก อืม นี่ครับ แต้มที่สามมาแล้วครับผมห่วย งูหัวฝังหันนี่
แม่น
ห่วย ยังฝังมากินน้องกัน
ให้คนกินก่อนจ้ะ
แมนสามแต้มนะครับผม
อื
มา
ม
มันเลยเห็นว่า โอ้ยพี่น้องหลังสุดท้ายก็ยังหลอนคือเก่าครับผม
โดนดีเนาะ
หลอนดีดีครับผมมันดีธรรมดาดีดี <laughs> เรียบร้อยครับพี่น้องนี่ ผลงานเฮา มาสามตัวครับพี่น้องพอดีอยากได้กินพี่น้องเนาะเวลาเราลงมือสาวครับพี่น้องมาสมานบ่
สามตัว
มือสาวพอกันครับผมข้าวอยากมือสาวครับสวัสดียามเช้าครับ
สวัสดียามเช้าจ้า
มากับสายฝนครับพี่น้อง
สายฝน
นี่ครับ
เมื่อคืนฝนตกเนี่ย
แม่นครับ
เมื่อวานบ่มีน้ำเนาะอืม
จากน้ำโมมี่ มีน้ำเสย
<laughs>
ไปครับพี่น้องยามเป็นน้องกันครับผมเช้านี่
อากาศค่ะ
อากาศเย็นสบายครับพี่น้องครึ้มฟ้าครึ้มฝน
เมื่อวานยัง ยังว่าสิสูบใส่อยู่หน่อยเนาะ
แม่นมึง
<laughs>
<laughs> พอดีเลยบ่ต้องสูบยากครับพี่น้อง
เมื่อวานให้นี่
ว่านให้เนื้อที่สูบใส่พี่น้อง บ่ต้องสูบยากยังว่าอยู่โอ้ยดีแฮง เทวดาเพิ่นเห็นใจครับผม <laughs> โอ้ย
อย่าลำบากเลยจิ
อืม ไปแล้วครับผม ลุ้นกันครับผมสิหมานว่าโอ้ยนำหลายแฮง
เมื่อคืนได้ไปสามแต้ม
แม่นครับผมขึ้นในสามแต้มเมื่อคืนนี่ครับผม เจ้านี่สิหมานอีกบ่ ตกดินดิน สองหลังเลยพี่น้อง สาม โอ้มีปลาตัวนี้ นี่โอ
อื้ม
ย จะมาหน่อยก็คือเดียแท้พี่น้อง อืม เอาอยู่บ่ฮะ
ใส่ปน
ฮึเอาอยู่บ่ นี่ปล่อยมันบ่
ปล่อยอืมปล่อย
ปล่อยมันเนาะให้เป็นผู้ใหญ่ไป ให้มันเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในภายภาคหน้าเด้อ <laughs> นี่ครับหลังหน้าจมเลยมันขึ้นกระถือหลังนี่ครับผมนี่
อืม
ปลาดุกน่ะ จมก้อซอเลยกลมก้อซอเลยนี่นี่นี่
คือว่างูขาบเนาะ
นี่ครับ แม่นที่ปลาดุกมันขึ้นนี่เด้
อืม
อยู่บ่เนาะพี่น้อง นี่ กลมก้อซอเลยพี่น้อง ครับ
อืม
อุ้ย
อื
นี่แล้วสุดยอดเลยปล่อยตัวหน่อยได้ตัวใหญ่พี่น้องเห็นบ่นี่
ม
<laughs> อ้วนดีดีครับผม มัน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 นี่ แต้มแรกมาแล้ว นี่ หนึ่งแต้มโอ้ กินหลังเก่าตัวนี้ ขึ้นกับหลังอีกละปลาดุกเฮา โอ้เสียกจังหมดเลย สนุกเหมือนมือเลยคือมือนี่ฝน
พายุเข้า
อืม หลังหนาก็เป็นจริงๆพี่น้องยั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 ง งานอยู่บ่ หลังนี้เป็นจริงๆจริงบ่แห้งจริงค่อยๆ หาอย่างน้อแม่นบ่
อ
โอ้ยแม่นตัวไหนปลาเข็งไง
ืม
นี่ เข็งไงไปปนอีกแล้วนี่ครับผมโอ้ยนี่ตัวไงพี่น้องไปตามซ่อนปลาเข็ง น่ะ อืมนี่ เข็งไงโอ้โห โอ้โหโอ้โห
โอ้โหเลยเนาะ
อืม อันนี้คือเจ็บไปกันได้นี่นี่เพิ่นเสียบเขาเนี่ย นี่ อะ
ฝนสิตก มันฝน
ฝนลินฝนดิน โอ้ยปลาเข็งตัวพี่น้อง โอ้
อืม
ยปลาเข็งไงล่ะ ตายปูแหนครับผม โอ้ปูจ้อกิน
กินก่อน
อืม นี่ ตายก็เอาเอาคือเก่า นะ
น่าสามละ
<laughs> สามมาเลยครับผม ม้วนซ่อนปลาเข็งพี่น้องนี่ตัวใหญ่ เข็งใหญ่ปลาเข็งใหญ่
ไปอีหิน
<laughs> นี่หินดอกงามพี่น้อง อืม อู้หลังนี่ก้อมก็ซอเลยครับผม อยู่บ่เนาะ อยู่บ่ดินบ่ดันเนี่ยอยู่บ่อยู่บ่ โอ้ยไปแล้วครับผม
แล้
โอ้ยเสียดายเด้
ว ดูใจนะ
อืม เสียใจเสียใจ ไม่ใช่เก่งๆตัวนี้
อื้อหือ
เก่งเหรียญนี่เก่งอีหลีนี่ <laughs> ตุ่มกันบ่
โอ้ยแล้ว
ตั้งแต่ห้อยคนครับผม ไปล่ะ
ตอนยังใส่บ่ทันมีน้ำเนาะ ใส่มาน้ำท่วมมันแท้
เป็นกันแท้เลยพี่น้อง <laughs> สายเก่ง เก่งแล้ว อยู่บ่ โอ้
ไปแล้ว
ไปแล้ว ไม่จะได้ยินแต่แท้คำนี้ไปแล้วไปแล้วเนี่ย <laughs> เออสิหมดเลยพี่น้องเบ็ดก็ได้ หลังสุดท้ายแล้วครับผมนี่ เปิดเนาะ สุดท้ายและท้ายสุด เรียบร้อยครับผมยามไปเช้านี่ครับผม ช่วงบรรยากาศน้ำกันครับพี่น้องคุณนะ โอ้ยอากาศดีแห้งครับผม
ฝนตกก็บ่ได้อยู่ได้เซาเนาะ
ตกลีนอืม ครับพี่น้องผลงานครับผม <laughs> พอได้ปนครับพี่น้องครับผม ปลาคอหนึ่งปลาเข็งสองพี่น้องครับผมนี่
เมื่อคืนก็ได้ซ้ำเนาะ
แมนเนี่ยครับ หาอยู่หากินพี่น้องมือหมานก็มีมือบ่หมานก็มีพี่น้องครับผม หากินกับธรรมชาติพี่น้องเนาะซ้ำนี่ก็ถือว่าพอได้อยากได้กินครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมเขามารับชมคลิปจนจบขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ผมสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ
ไปดำนาต่อ
แมน
<laughs>